สวัสดีค่ะ บีนะคะ ปกติแล้วเนี่ยบีจะชอบถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอตลอดเวลาอยู่แล้ว เพราะว่าบีเนี่ยทำงานเป็นอินฟลูเอนเซอร์แต่ว่าบีอาจจะมีปัญหาตรงที่ขมับของบีเนี่ยตอบเวลาถ่ายรูปเนี่ยมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่จะหามุมยากนิดนึงอะค่ะ ก็เลยอยากจะมาเติมขมับเนี่ยให้มันดูอิ่มขึ้นเวลาถ่ายรูปเนี่ยจะได้สวยทุกมุม หลังจากนั้นนะคะบีก็ได้ลอง search หาในอินเทอร์เน็ตดูคลินิกที่น่าไว้ใจแล้วก็คุณหมอเขามีประสบการณ์ ก็เลยมาเจอ doctortanclinic ค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ตามบีไปได้เลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะคะที่สนใจอยากเติมฟิลเลอร์หรือว่าบริการอื่นๆทางคลินิกเนี่ยสามารถทัก inbox เข้ามาได้ที่หน้าเพจเลยนะคะ จะมีพี่ๆเขาคอยตอบ แล้วไว้มาดูผลลัพธ์กันนะคะ ว่าหลังทำเนี่ยจะเป็นยังไง